หลายคนมักพบปัญหาในการดูแลสุขภาพช่องปากลูกน้อย แต่รู้หรือไม่ว่าการนวดเหงือกและแปรงฟันให้ลูกตั้งแต่ช่วงแรกเกิดมีความสำคัญมาก แบคทีเรียสามารถสะสมในช่องปากได้ตั้งแต่ก่อนฟันขึ้นการนวดเหงือก ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดลดอาการเจ็บปวดเมื่อฟันขึ้นและป้องกันโรคเหงือกอักเสบตั้งแต่วัยเยาว์ เราขอแนะนำชุดแปรงนวดเหงือกสำหรับเด็กผลิตจากซิลิโคนคุณภาพสูงนุ่มนวลต่อเหงือกอ่อนของลูกน้อย ด้วยปุ่มนวดหลายรูปแบบช่วยกระตุ้นเหงือกบรรเทาอาการเจ็บปวดเมื่อฟันขึ้นและช่วยทำความสะอาดช่องปากได้อย่างหมดจด ปราศจากสาร บี พี เอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยสำหรับเด็กทุกวัย ข้อควรระวัง ห้ามนำเข้าไมโครเวฟโดยตรง ใช้กับเครื่องนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อได้ สามารถต้มได้ถึงความร้อน หนึ่งร้อย องศา ครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆอีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา